ให้แพ้สักคนหนึ่งมันจะได้ดูเป็นแบบ
ครับผม
โอเคนะฮะ
อ่ะบทลงโทษคืออะไรครับ
อ่ะบทลงโทษง่ายมาก easy easy
Easy อีกแล้ว
นะฮะคือจริงๆเนี่ยถ้ามีคนชนะนะก็คือคนที่ชนะเนี่ยสามารถให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเพราะฉะนั้นคุณแพ้ทั้งคู่คุณก็สามารถที่จะเลือกให้อีกคนหนึ่งเนี่ยทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่างครับ
ได้ครับ
โอเคเข้าใจไหมฮะ
ได้เลย
นะครับเริ่มจากใครก่อนดี
เริ่มจากผมก่อนเลยครับ
หมายถึงว่าคุณจะโดนทำโทษก่อน
ผมจะบอกให้เขาทำ
แหมคุณจะโดนทำโทษก่อนโอเคอ่ะคริสก่อนนะจะ
ได้เลยครับ
สั่งให้สิงโต
ครับผม
หนึ่งอย่าง
ครับ
อะไรก็ได้เชิญครับ
ยิ้มหวานๆให้ผมดูหนึ่งครั้งครับผม เพราะว่าเขาเป็นเสือยิ้มยากไง
อ่าแต่ถ้ารักมากก็จะยิ้มให้นะครับ
ใช่ไหม ครับผม ถูกใจกันทั่วหน้าครับผม
สั่งว่าอะไรนะครับ
สั่งให้ยิ้มหวานๆให้ผมดูหน่อยทีหนึ่ง
อ๋อให้คุณดูคนเดียวโอเค
ครับ โอ้โห มันถือว่า
ไม่
no no มันถือว่ามันเป็นคำขอของผมไง
ใช่แต่คือประเด็นคือพอคุณเอาเสื้อมาคลุมเนี่ยเขาไม่รู้ว่าคุณยิ้มให้กันหรือยังต้องอีกทีหนึ่งนะฮะ
ก็บอกว่ายิ้มให้เขา
อ๋อแต่
ใช่
ก็ต้องเห็นคนเดียวสิครับ
แต่ตะกี้คือยิ้มให้กันแล้วใช่ไหม
ยิ้มแล้ว
ครับ
โอเค
อ่ะคุณสิงโตครับ ลองบอกให้ผมทำอะไรดูบ้าง
อ่ะคราวนี้สิงโตบ้าง
คุณอยากทำอะไรเนี่ยผมตามใจหมดครับผม
เฮ้ย คุณมันน่ารักอีกแล้วอ่ะ
เป็นผู้ตามที่ดี
น่ารักเสมอ
นะฮะ
คุณใจดีอีกแล้วอ่ะ ผมก็อยากจะยิ้มให้คุณสักทีหนึ่งเหมือนกันฮะ ง่ายดีครับ
เดี๋ยวทำไมไม่คุณไม่แตกต่างกันเลยเหรอนี่คุณสองคนเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลยนะ
เรา
ครับ
อะไรก็เหมือนกันไปหมดเลยตอบถูกรู้ใจกันไปหมด
ปกติเราอะสองคนเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของร้ายๆเนี่ย
ครับ
ร้ายร้ายเราน่าจะร้ายๆพอกันเหรอฮะ
เราจะร้ายพอกัน
หัวหมอเนี่ยเราว่าเราสองคนเนี่ย
พอไหว
เออ
ครับผม
อ่ะสรุปคุณจะให้เขาทำอะไรให้คุณ
ยิ้มให้ผมก็พอ
อ๋อแค่ยิ้มก็พอนะฮะอ่ะเอ็ก
มันเป็นบทลงโทษของเราสองคนนะ
เออใช่มันก็ตามกฎอะ
มันมันก็ตามกฎ
วันวันหลัง
มันตามกฎอะ
นะ
วันหลังถ้าอยากเห็นต้องต้องโดนทำโทษนะครับ
ครับ สนใจโดนทำโทษด้วยกันไหมฮะ <laughs> ล้อเล่นบ้าเดี๋ยวผมยิ้มให้คุณแบบที่ให้คนอื่นเห็นด้วย
อ่ะมา
ฮะ
เห็นไหมเห็นไหมนี่คุณต้องยิ้มแล้วคุณต้องหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยฮะ
ให้ยิ้มแล้วก็แพนเองด้วย
เออใช่ถูกต้อง
เรายังรักกันอยู่ใช่ไหมโอเค ได้
จะไปทางไหนก่อน
อ่ะ ไปทางนี้นะ หมุน หมุนตาม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยิ้มไปแล้วไงผมยิ้มไปแล้ว
หมุนทุ หมุนทวน ทวนทวนเข็ม ผมยิ้มไง
อ่ะ
แล้วคุณทวนไป
อ่า
สาม สอง หนึ่ง
แล้วเกี่ยวอะไรกับผมวะ
เออ
แป้นเลนนะ
<laughs> ดีไหม
พอแล้ว พอแล้ว
ดีไหมนี่ตะเกีย แบบ เดินแบบเขาเดินวนนะเพราะฉะนั้นคุณสองคนต้องเดินไปด้วยกันแบบนี้ตลอดนะ
ครับ ครับ
เออโอเคนะ
ไม่แยกจากกัน ไม่แยกจากกัน
เหมือนขิงอะไรสักอย่าง
อ่ะ <laughs> โอเค